นี่คือสัตว์ที่ได้รับอิสระเป็นครั้งแรกหลังจากที่ถูกขังมาหลายปี ตั้งแต่สิงโตที่ได้สัมผัสพื้นดินเป็นครั้งแรก ไปจนถึงการช่วยเหลือลิงที่ถูกจับไปทดลองกว่า 40 ปี ซึ่งแต่ละคลิปนั้นจะซาบซึ้งขนาดไหน กดไลค์แล้วไปดูกัน เพื่อการปล่อยช้างแอฟริกันตัวผู้หนัก 6 ตันเข้าสู่ป่านั้น ความตั้งใจเพียงอย่างเดียวนั้นคงไม่เพียงพอ เพราะว่าพวกเขาต้องหารถที่ใหญ่พอจะขนช้างตัวใหญ่ตัวนี้ได้ ลูกนกเพนกวินตัวนี้ต้องได้รับการฟื้นฟูรักษา และมันก็ถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องออกไปสู่มหาสมุทร ในตอนแรกน้องก็ดูเหมือนไม่อยากแยกจากผู้ดูแลไปเลย แต่ในเมื่อมหาสมุทรเรียกหา ในที่สุดลูกเพนกวินตัวนี้ก็ตอบรับ ก้าวแรกของอิสรภาพนั้นล้มลุกคลุกคลานเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเท้าของคุณเคยเหยียบแค่ลูกกรงเหล็กเย็นๆเท่านั้น และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่มันได้รับอิสระกลับคืนสู่ผืนป่าอันกว้างใหญ่ อาสาสมัครได้ไปเจอเข้ากับลูกสล็อตตัวนี้เข้า แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าทำไม มันถึงไม่ยอมหยุดร้องไห้เลย ทั้งๆที่หมอก็บอกว่ามันไม่ได้ป่วยอะไร แต่แล้วพวกเขาก็ได้คำตอบ เมื่อน้องได้เจอกับแม่หลังจากที่ถูกแยกจากกัน2 วัน และเธอก็ไม่ยอมปล่อยลูกของเธอไปอีกเลย มาดูเจ้าซิกกี้ บับเบิล ไซบีเรีย และซินแบดที่สูญเสียแม่ไป จนต้องไปอยู่ในศูนย์ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเล และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่พวกมันจะได้ออกไปสำรวจมหาสมุทร หลังจากช่วงฤดูหนาวอันยาวนาน ในที่สุดวัวเหล่านี้ก็ได้ออกมาข้างนอกเป็นครั้งแรก และสำหรับเจ้าตัวน้อยบางตัว นี่ถือเป็นก้าวแรกในชีวิตของพวกมันเลย ลองมองดูเจ้าวัวพวกนี้ดูสิครับ ว่ามันดีใจขนาดไหนที่ได้ออกมาข้างนอก หลังจากที่มันถูกแยกออกมาเป็นเวลา 6 ปี ในที่สุดเจ้าสิงโตตัวนี้ก็ได้กลับมาอยู่ในที่ที่บรรพบุรุษของมันเคยอยู่ ถึงแม้การเดินบนผืนจะยากสำหรับมัน เพราะว่าอยู่ในช่วงเข้ารับการรักษา แต่ต้องขอบคุณโภชนาการและสภาพความเป็นอยู่ที่ดีที่ช่วยให้มันนั้นดีขึ้นเรื่อยๆ นี่คือฮูเวอร์ เสือโคร่งเพียงตัวเดียวจาก 12 ตัว ที่องค์กรสิทธิสัตว์ระหว่างประเทศได้เข้าไปช่วยชีวิตจากกรงที่คับแคบในประเทศเปรู ต้องขอบคุณอาสาสมัครเหล่านี้เลยที่ทำให้มันหาบ้านใหม่ได้ แล้วก็ได้เห็นป่าไม้เป็นครั้งแรก รวมไปถึงได้ว่ายน้ำครั้งแรกอีกด้วย ฉลามวาฬนั้นต้องเคลื่อนไหวอยู่เสมอ เพื่อให้น้ำนั้นไหลผ่านเหงือกของมันตลอดเวลา ไม่เช่นนั้นพวกมันก็จะตาย โชคดีที่หน่วยกู้ภัยนี้ป้องกันให้สิ่งนั้นไม่เกิดขึ้น และก็ส่งคืนฉลามวาฬหนัก 15 ตันตัวนี้กลับสู่บ้าน สำหรับสัตว์ส่วนใหญ่นั้น 10 ปีก็คือ 90% ของอายุขัยพวกมัน และนี่ก็คือหมีที่ใช้เวลาหลายปีในกรงขัง แต่นี่เป็นช่วงเวลาที่เธอและลูกๆของเธอนั้นได้เจอกับอิสรภาพเป็นครั้งแรก มันยากมากที่จะมีชีวิตรอดเมื่อวาฬเพชฌฆาตตัวนี้พบว่าตัวเองขึ้นมาติดอยู่บนโขดหิน แต่ทุกปัญหาล้วนมีทางออก เมื่อคนเหล่านี้ไม่ยอมแพ้ในการช่วยเหลือเพื่อให้มันได้กลับคืนสู่ทะเล เจ้าแมวป่าน้อยตัวนี้ดูสับสนว่าควรจะทำยังไงต่อไปดี เพราะมันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในที่สุดกรงก็ถูกเปิดออก และมันก็ยังได้รับอนุญาตให้ออกไปสำรวจบ้านใหม่อีกด้วย เจ้าหมีน้อยในกล่องนี้เป็นหมีกำพร้าทำให้มันถูกส่งตัวไปที่ศูนย์ช่วยเหลือลูกหมี ซึ่งพวกเขาก็ใช้เวลากว่า 8 เดือนเลยในการเตรียมตัวสำหรับช่วงเวลานี้ ด้วยการตัดไม้ทำลายป่าทำให้เสือดาวตัวนี้ต้องมาซ่อนตัวอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งของประเทศอินเดีย แต่ด้วยความช่วยเหลือของนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิสัตว์ เจ้าเสือดาวจึงได้ไปอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยและก็เหมาะสมกับมัน นี่น่าจะเป็นเหมือนกับการทำบุญครั้งใหญ่ เพราะมันเป็นการปล่อยนกพิราบนับล้านตัวในทีเดียว นี่เป็นหนึ่งในเคสที่แสดงให้เห็นว่าสัตว์ก็มีความรู้สึก เพราะแม้แต่ราชาเจ้าป่านั้นก็ยังรู้สึกประทับใจ เมื่อได้เห็นเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าแอฟริกาที่สวยงาม หลังจากที่มันเคยอาศัยอยู่แค่ในกรงเท่านั้น เมื่อมีนกมาติดอยู่กับต้นไม้ในลักษณะนี้ เรื่องมันก็อาจจะจบลงด้วยความเศร้า โชคดีที่คนคนนี้มาเจอแล้วก็ช่วยมันเอาไว้ แถมยังให้เวลามันจนกว่ามันจะพร้อมบินอีกด้วย นี่เป็นเรื่องราวของสิงโตครอบครัวหนึ่ง ซึ่งพวกมันนั้นได้รับของขวัญเป็นอิสรภาพ โดยมีคนใจดีนั้นได้ช่วยเหลือพวกมันจากสวนสัตว์ในโรมาเนีย มาสู่เขตอนุรักษ์แห่งนี้ในแอฟริกาใต้ ที่ตอนนี้ถือเป็นบ้านใหม่ของพวกมันแล้ว เกอร์ดี้กับมาทิมบ้านั้นเป็นแรดกำพร้าที่สูญเสียแม่ไปเพราะนักล่าสัตว์ พวกมันนั้นอยู่ในความดูแลของศูนย์พันธุ์สัตว์ใกล้สูญพันธุ์ และหลังจากได้รับการดูแลด้วยความรักและความอดทนเป็นเวลากว่า 5 ปี พวกมันก็พร้อมแล้วสำหรับก้าวต่อไปของชีวิต นั่นคือการกลับคืนสู่ป่านั่นเอง นับเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆที่ช่างภาพคนนี้มาเจอเข้ากับนกอินทรีที่ติดอยู่ในบ่อโคลน เขาไม่รอช้าที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ แม้สถานการณ์ตอนนั้นจะเสี่ยงก็ตาม ลิงชิมแปนซีเหล่านี้ถูกทดลองทางการแพทย์ทุกรูปแบบตลอดระยะเวลา 40 ปี ก่อนที่จะถูกปล่อยให้เป็นอิสระในที่สุด ซึ่งอิสรภาพนั้นก็คือสิ่งที่พวกมันควรได้รับมากที่สุดมาโดยตลอด และก็น่าดีใจมากเลยที่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ได้รับมัน นี่เหรอที่เขาเรียกว่าหญ้า นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ไก่เหล่านี้คิด เมื่อพวกมันได้ออกมาจากกล่องเป็นครั้งแรก แล้วก็ได้เห็นบ้านใหม่ของมัน นี่คือโมเมนต์อันน่าประทับใจ เมื่อสิงโตตัวนี้ได้รู้ว่าชีวิตของมันนั้นกำลังจะดีขึ้นอย่างมาก หลังจากที่มันต้องอาศัยอยู่ในกรงมาเป็นเวลานาน และก็ดูเหมือนกับว่ามันจะดีใจจนทำอะไรไม่ถูกเลย นี่เป็นหลักฐานว่าสัตว์นั้นก็มีความรู้สึกเหมือนกัน มาดูว่าลูกแพะตัวนี้มีท่าทียังไงเมื่อได้พบกับแม่ของมัน หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน ครอบครัวนี้ตัดสินใจพาเสือดำที่พวกเขาเลี้ยงไว้ไปทำความคุ้นเคยกับป่า ลองดูหน้าของมันสิครับว่ามันตื่นเต้นขนาดไหนที่จะได้เจอธรรมชาติเป็นครั้งแรก สิงโตตัวนี้ใช้เวลา 13 ปีอยู่ในกรงขังเล็กๆ และนี่เป็นครั้งแรกที่อุ้งเท้าของมันได้สัมผัสกับพื้นหญ้าและวิ่งอย่างเป็นอิสระ ถ้าคิดว่าสัตว์ไม่มีความรู้สึกก็ต้องมาดูแม่หมูตัวนี้ เมื่อลูกๆทั้ง 6 ของมันได้รับการช่วยเหลือจากโรงเชือด พวกมันได้รับอิสระเป็นครั้งแรกจนกระโดดโลดเต้นไปมาอย่างมีความสุข หลังจากรักษาตัวเป็นเวลา 3 สัปดาห์ ลิงน้อยตัวนี้ก็ได้กลับบ้าน และครอบครัวของมันก็เข้ามากอดมันอย่างอบอุ่น หมีตัวนี้มีชื่อว่าทัฟฟี่ ซึ่งมันกำลังมีความสุขเป็นครั้งแรกในชีวิต เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา มันต้องอยู่ในกรงเล็กๆ ที่แม้จะยืนยังทำไม่ได้เลย หมีขั้วโลกตัวนี้หลงทางจากบ้านไปกว่า 120 กิโลเมตร ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะได้กลับบ้านของมันอีกครั้ง กลุ่มคนที่ช่วยชีวิตของลิงชิมแปนซีตัวนี้ตัดสินใจนำมันมาปล่อยคืนสู่ป่า แต่เจ้าลิงตัวนี้เข้ามาขอบคุณพวกเธอเป็นครั้งสุดท้าย จะเป็นยังไงถ้าต้องใช้เวลา 30 ปีเป็นหนูทดลองอยู่ในห้องแลบ ลิงชิมแปนซีเหล่านี้เพิ่งจะได้ออกมาข้างนอกเป็นครั้งแรกในชีวิต มันหันกลับไปกอดเพื่อนของมันด้วยความดีใจ ไม่ควรมีสิ่งมีชีวิตไหนต้องเจอกับเรื่องแบบนี้เลย เสือตัวนี้ควรจะต้องถูกพาตัวกลับบ้านด้วยเรือโดยสาร แต่มันไม่อยากอยู่ในกรงอีกต่อไปแล้ว ใครจะคิดล่ะครับว่าการรื้อถอนท่อน้ำเก่าจะเป็นการช่วยชีวิตสัตว์ ซึ่งไม่รู้ว่าหมีตัวนี้เข้าไปติดอยู่ในนั้นได้ยังไง แต่มันเกือบจะต้องติดอยู่ในนั้นไปตลอดชีวิตแล้ว นักอนุรักษ์สัตว์ไปเจอกับกรงของฝูงลิง ซึ่งถูกพวกลักลอบล่าสัตว์จับมา พวกเขาจึงนำมันไปปล่อยในที่ที่ปลอดภัย ดูสิครับว่ามันมีเยอะกันขนาดไหน ถึงแม้ว่าสิงโตตัวนี้จะหายจากอาการบาดเจ็บได้ไม่เต็มที่ แต่ในเมื่อเห็นอิสรภาพอยู่ข้างหน้า มันจึงทำสิ่งนี้ หมีน้อยสองตัวนี้ถูกช่วยเอาไว้และได้รับการรักษา ซึ่งตอนนี้มันก็โตพอจะกลับคืนสู่ป่าแล้ว และทั้งหมดนี้ก็คือ สัตว์ที่ได้รับอิสระเป็นครั้งแรกหลังจากที่ถูกขังมาหลายปี ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ